บเจอส่องสายเปเล่ครับ มื้อนี้ เมนูแซ่บๆครับอื้อหือกุ้งสดๆครับ อ่ะ พยายามครับเดี๋ยวมาเพิ่มเติมบ่ ตาเดียวนะครับบาทเดียวได้นี่ นี่นี่ แบบเก่าแล้วครับกุ้งพวกนี้สด มา อึบ โอ้โมมีเว้ยตาน่ะ โมมีปันใด ตานี่บ่มัน ปลาละสามสี่ตัว เก็บไปเรื่อยๆครับ ปลาก้อนหน่อย สวยๆลงใส่ด่างครับสิมันหรือเปล่า มาดูกันครับ นี่ จากมาจะใส่เนาะ อาบุนี่จวดครับเฮียไก่ เนี่ย แหตึกก็หนีร้อยปีละ ขึ้นเบิ่งกันเด้อ <laughs> ไปพ่อเดือนเลยล่ะ ฮะถือแล้ว นั่น ปลาดุกกับตัวใหญ่ได้เงี้ย ซ้ำแขนเนี่ย เดี๋ยวลองมาครับสมานมาเมื่อนี้โอ้ปลาบ้อนดี ปลาหาวน้ำ ได้เมนูหนึ่งเหรอครับปลาร้อยกุ้งเนาะ เดี๋ยวรอเบิ่งปลาครับสิมันคือว่ามันเนาะ คุ้มแม่สองแม่กันเลย ก็หม่องเลย เอายามอีกครับยามเบิดปี อึ๊บ อ้าวหลายตัวอยู่ เก็บสะสมไปเรื่อยครับ จะเตียงจะเตียง สด ดูดองดองเลย ตัวสองตัวก็สร้างมันครับ เก็บไปเรื่อยๆได้หลายเอง ตอนนี้ก็ได้หลายแล้ว นี่ ก้อยบักไงครับ อ่ะรอชมครับก้อยแซ่บๆ
กุ้งน้อยๆหลายครับตัวน้อยๆนี่เนี่ย เพิ่งออกนะ น้อยๆทำเคยนี่
มันนั่น อันนี้แล้ว
มันแพร่
บ่ย้ายไปใส่หม้องใหม่นำ
ง่ายไปเห็นหยัง
ไอ้หม้องเก่ามันถือตัวใหญ่ขึ้นที่แรกแหล้ว
ง่ายมันเมื่อยเห็นหยังไปตอนนี้ก็ได้การ ตอนนี้ก็ กินอิ่มหมดเด้อน่ะก้อย หากุ้ง เรือได้อีกตัวนี้ เต็มเหยียดคือเขา <laughs> เต็มคือเขา รังกันเลย
เจ้าปังเนาะ
เอเล่คือเขา เจ็บใจแบบนี้ ตัวใหญ่พร้อม
จานหน่อยพุ่นเนาะ สะดุ้งแม่เลยกัน
หาซื้อสะดุ้งที่ไม่เฮ็ดอยู่นี่ยกอยู่ ไอ้ปลาซิวไหมเนี่ย ซิวปลาปลาสลิดปลานี่มาหมกหมอแล้ว ฝนตกยาว่าจะไปตึกแหอยู่ฝายอยู่ ไม่ได้ไปหรอก ตึกแหมันสาดดูอยู่เด้เฮียได้กินอยู่เด้
บ่
อืม
ไปกับไผ
แต่เล็กหน่อย แหที
อยู่ทางไหน
นี่แหละบางปง
บ่
บาทใดกับบาทนั้น
ในการยุ่งบ่
อืม เราหนาแพ้ไปโอดเนี่ยมองน้ำไหลลงหมองห้อง บาทเดียวเนาะเกือบสามสิบ
โอ้แต่ตัวงาม
เมียนปลาปลาขาวน้อยปลาก้อย แหสองเส้นหาแล้วเดี๋ยวกับหม่อง
หาแหหน่อยบ่
อืม
แหใครอยู่
แหที่ที่นั่นบาทเดียวห่วย ยามที่มันเงียนเลย พริกเยอะๆเลย อืมพริกมาปลา นาว พอ ขาดบ่ได้ เยอะๆ อยู่ที่เด็ดมัน อยู่ตรงนี้ มา อื้อหือ เอาโอเค มาครับมาก้อยกุ้ง อื้อหือ ต้องไม่กินตำหุ่งครับต้องก้อยหลาย ผักลง ตะไคร้พริก พริกผงอัดเข้าไปอีกครับ
ว่าใส่มันเขาเจ้าอยู่ มันบ่ได้เกี่ยว
อืมข้าวคั่วใส่เยอะๆหอม ชูรส
อาจารย์บ่ได้ไป
น้ำปลา
อันนั้นเล่นบ่
ปลาร้าครับ ขาดบ่ได้คือผงนาวครับ เริ่มดิ้นละเริ่มดิ้นละ
ยามบ่หมัน
โอ้สุดๆกินกัน สดๆครับ อืม พรีเมียม นะครับก้อยกุ้งสดๆ สุดยอดนี่ตำหูเขาก็มีครับ กุ้งเขาก็เหลือ สัตว์เลย ไหวแล้ว นั่งลงเจ็บๆ อ่ะครับมากินของกันครับ ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง นั่งได้เงี้ยนี่ จะตำหู ซ่อนโอเด้อสายสด นั่งเบลนะ นั่งไปไหวแล้ว ดูนักนักใส่เยอะแยะ
จิ๋วรักเสก ต้นหอม จ้าก้อยกุ้งคัก คักคักนะ เอาขาวบวกหน่อย อืม
อืม
หวานครับ กร่อยมากเลยนะผมชอบ ใส่ข้าวบ่มันยังไง
เนาะ เดี๋ยวจะมา
ครับอยู่
ไปเวียดนะอยากไปว่าไปมันแท้บ่ได้ไปเที่ย ไปความตอนไทย
ไปอยู่
หืม
มีหน้าหมออยู่ เนี่ยบ่ล่ะ
บ้าเขาไปบ่
บ่ล่ะ
มันเป็นหยัง
เหี่ยวทางไหน บ่ได้ใส่จ้ะ หนวดติ้ว
ซุมหัวเก่ามันมีบ่
บ่
มันอันเสียแล้ว
ตอบมาเลย อืมจัง ใส่ก่อนเลยบ่ไหว เอาเนี่ยเอา
ยืนเอานี่ละ
นั่งก็ได้ ยืนบ่
อืม
นี่นี่ กุ้งก็สดเลย อืม หากินยากเด้อเนี่ย มันมาตรขั้นไปเลย เออได้มาแต่ละตัว โอ้เต้นดองๆเลยป่ะ
บ่ให้ก็บอกเล่นปิงอยู่ คือว่าบ่เล่นปิงโพดแล้ว ยอม เกินโพด มันบอกได้ที่ส่งปุ๋ยเนาะ
ไปอยู่บ่ ซื้อของไก่ไป ขี่มอเตอร์ไซค์ไปรถ
อืม
นะครับมา
น่าถึงเลย
อืมนอนกับนอนตัว
มันโผล่ลงมา
พวกสารงานก่อนได้อยู่บ่
หืม
อืม ให้อาการแหม่มโดดเลย ผมแบบ โอ้หวานบัน นี่กันนะ ที่โดดดีจ้ะ จัดการนี่นะ สุดยอด กลับมา เก่าแล้วลงตรงกุ้ง เจ็บเนี่ย
เจ้าพวกมันเรื่องว่าแฮง
พันเอเออยู่เนี่ย
เนาะ ง่ายฮะ
น้ำมันเหลือ ทางเงี้ย
อืม
เอาครับ ก็เป็นบางน้อยนะว่าคักสักอย่างเลยอ่ะ อืม ว้าว
น้ำอะไรมึงเลยกันบ่
ไปอยู่อ่ะ
อืม
หาอะไรพร้อมบ่
น้ำเรา
อืมไปอยู่อ่ะ กินเม็ดพร้อม อันน้องใหม่พร้อม
อืม
เนี่ยให้บัวแดงอยู่อ่ะ ก็ไปก็หาหน่อใหม่พร้อมไหมล่ะ
ว่าได้อยู่บ่ เอาได้
ไปแล้ว ก็ได้แกงอะไรพอ แล้วเราโคกสมิธแล้วก็ลัดมาหน้าเราโลด
บ่
อืม
อืมอะไรเหรอ
หันไปหาโคกหอยอีก
ได้
เฮ็ด
ยัง ได้อยู่แล้วอยู่หั่น อืมเก็บหัวมันมันก็มัน มันที่สวง ได้อยู่เนาะ อย่างอยู่
ฮะครับ อืมปากกุ้งเบิดเลยอะ
เอามาใส่เห็ดเจ้ วะ
เพื่อไอ้เจิ้งบ่
ว่ามาดว่า
จดร้อยมีบ่
หึ
จดร้อย
อืม ก็อยู่เออ
บ่
ไปเห็นโลกเลี้ยงแล้วอยู่ครับ อยู่นี่ยังมีไหม เราบ่บ่หาเสียเหรอ
เข้าใจ
ของมันเนาะ ของหอย
หาให้มันหก
อืมโอเคเนาะ เข้ามาอยู่ ตื่นตาลงมาหาหมองห่วงนะหมองหิน ได้อยู่หัน หาหกดอกคือ ย้ำมาอีก นี่ตัว เราติดห่วง มันอยู่ขวมมาฟังทางผี
โอ้ย คักคัก
ก็อยู่เนาะ อันก็ คนนี้มีบ้านได้ คนนี้หน่อย หมุน
เฮียคักวะ
กลับมา
คักอยู่วะ รายการเนาะ
มือที่สองกลับมา มาเอาเห็ดขาวอยู่นี่เดี๋ยวเจียง
บุยบ้า กุ้งสดๆเลย อืม
โอ้
คักบ่เฮีย พาเก็บเห็ดเนาะบัดนี้เนาะ
อืม
เจ้าย่านแพ้ข่อยอยู่เก็บเห็ด
โอ้
เรียมแหน่พี่ตำฮงพี่กุ้งไหมเสียของ อืม กุ้งว่ามันหน่อยนะกุ้ง หลายกับบัด มาพี่ไทยครับ
บ่นั่นออกอัน สามมื้อเดียว
อืมอ่ามาพี่ไทยเนาะ
บ่
ครับครับอ่ะถ่ายกับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ กดไลค์ เจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วครับคลิปนี้ครับเดี๋ยวพาเฮียไก่ไปเก็บเห็ดอีกครับคลิปหนึ่งเนาะไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ สุดยอด